สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะเล่าเรื่องราวของพระยานรินทร์วีรบุรุษแห่งเมืองสี่มุม และศาลเจ้าจอมปากช่องภูเนียง เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่มีบันทึกทางประวัติศาสตร์ แต่ก็เต็มไปด้วยความกล้าหาญและความศักดิ์สิทธิ์ของท่าน ปากช่องภูเวียงในอดีตเป็นพื้นที่ทั้งหมดของอำเภอภูเวียง แต่ปัจจุบันอยู่ในความรับผิดชอบร่วมกันระหว่างอำเภอภูเวียงกับอำเภอเวียงเก่า โดยมีสันปันน้ำของเขาภูเวียง และแนวสันทำนบกั้นแม่น้ำบองเป็นเส้นแบ่งเขต บริเวณปากช่องภูเวียงนี้มีเรื่องราวเล่าขานมากมาย แต่ที่โดดเด่นที่สุดคือศาลเจ้าจอมปากช่องภูเวียง หรือศาลเจ้าจอมนรินทร์ซึ่งเป็นอนุสรณ์ของพระยานรินทร์ผู้ซึ่งเป็นนักรบผู้กล้า พระยานรินทร์เป็นบุตรของพระนรินทร์สงคราม หรืออาจารย์คำเจ้าเมืองสีมุมคนแรก บรรพบุรุษของท่านเป็นชาวลาวเวียงจันทร์มาตั้งรกรากที่บ้านนาราย ปัจจุบันอยู่ในเขตตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา เมื่อครั้งพระเจ้าตากสินปราบก๊กเจ้าพิมาย อาจารย์คำได้นำชาวบ้านเข้าร่วมรบ จนกองทัพเจ้าพิมายแตกพ่าย พระเจ้าตากสินทรงยกย่องอาจารย์คำเป็นนักรบผู้กล้าหาญและแต่งตั้งเป็นพระนรินทร์สงคราม เจ้าเมืองสี่มุม พระยานรินทร์เติบโตมากับการเรียนรู้การปกครอง และศิลปะการรบ มีความเฉลียวฉลาดและกล้าหาญจนเมื่อบิดาเสียชีวิต พระยานรินทร์ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าเมืองสี่มุมสืบต่อ และยังได้ย้ายเมืองสี่มุมไปตั้งในที่ใหม่ ห่างจากเดิมประมาณ 40 กิโลเมตร ในปีพศ 2369 เจ้าอนุวงศ์เจ้าผู้ครองเวียงจันทร์ก่อการกบฏต่อต้านกรุงเทพ และเกลี้ยกล่อมเมืองต่างๆ ในภาคอีสานให้เข้าร่วม ฝ่ายลาวตั้งรับในหลายพื้นที่ โดยค่ายหลักอยู่ที่หนองบัวลำพู คุมโดยพระยานรินทร์ 3,000 คน ฝ่ายไทยทราบข่าวจึงระดมกองทัพหลายกอง เคลื่อนทัพเข้าตีเมืองต่างๆ และยึดนครราชสีมาได้ในปลายเดือนเมษายน 2369 ก่อนมุ่งสู่ค่ายหนองบัวลำพู เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2369 กองทัพไทย 5 กองกำลัง 8,400 คน เข้ายึดค่ายหนองบัวลำพู การสู้รบดูเดือดมาก พระยานรินทร์ต่อสู้ด้วยความกล้าหาญจนไพร่พลแตกหนีหมด เหลือเพียงพระยานรินทร์หลานชาย และทหารอีก 6 คน ฝ่ายไทยเสนอให้พระยานรินทร์เข้าร่วม และมอบตำแหน่งแม่ทัพเดิม แต่พระยานรินทร์ปฏิเสธ และเลือกที่จะเสียชีวิตอย่างสมเกียรติแม่ทัพ ด้วยการให้เอาช้างแทงตาย เพราะเหตุนี้มีดไม่สามารถทำอันตรายท่านได้ครับ ตามตำนานและเรื่องเล่าที่สืบทอดกันมา เชื่อกันว่าพระยานรินทร์สงคราม หรือปู่จอมนรินทร์เป็นผู้ที่มีความศักดิ์สิทธิ์และเก่งกาจในวิชาอาคม ท่านมีชื่อเสียงว่าเป็นคนหนังเหนียว หรือหนังดี ซึ่งหมายถึงการอยู่ยงคงกระพันฟันแทงไม่เข้า ดังนั้นการที่ทหารสยามจะสังหารท่านด้วยอาวุธอย่างมีดหรือดาบจึงไม่เป็นผล จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงต้องใช้ช้าง ซึ่งเป็นสัตว์ที่มีพละกำลังมหาศาลในการเหยียบเพื่อสังหารท่าน
หลังจากการสู้รบ ค่ายหนองบัวลำภูแตก กองทัพลาวที่ค่ายอื่นๆ ก็ทยอยแตกหนี เจ้าอนุวงศ์ต้องพาครอบครัวหนีไปพึ่งญวน สุดท้ายกองทัพไทยยึดเวียงจันทน์ได้ พระยานรินทร์จึงถูกยกย่องเป็นวีรบุรุษผู้กล้า บันทึกในนิราศทัพเวียงจันทน์และพระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์ยืนยันว่าพระยานรินทร์เป็นนักรบผู้กล้า มีฝีมือและจิตใจเด็ดเดี่ยว แม้ถูกจับก็ยังคงเป็นยอดนักรบ ฝ่ายไทยและประชาชนประทับใจในความกล้าหาญของพระยานรินทร์จึงสร้างศาลเจ้าจอมที่ปากช่องภูเวียง เพื่อเป็นที่สิงสถิตของท่าน จอมคนแห่งภูเวียง ประชาชนให้ความเคารพศาลนี้อย่างสูง ในปีพุทธศักราช 2506 ได้ปรับปรุงศาลให้สง่างามตามแบบไทย และในปีพุทธศักราช 2545 มีการสร้างศาลหลังใหม่สูงขึ้น สมเกียรติยิ่งขึ้น และทำพิธีสมโภชในงานบุญเดือน 6 เปิดโลกภูเวียง ศาลเจ้าจอมภูเวียงจึงเป็นอนุสรณ์แห่งวีรบุรุษผู้กล้า และศูนย์รวมความศรัทธาและความเคารพนับถือของประชาชนมาจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันผู้คนยังคงเดินทางไปกราบไหว้ตลอด จากข้อมูลที่มีอยู่แสดงให้เห็นว่าศาลปู่จอมนรินทร์ยังเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้าน และผู้สัญจรไปมาเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่สัญจรผ่านเส้นทางปากช่องภูเวียง มักจะบีบแตรหรือยกมือไหว้ เพื่อแสดงความเคารพ และขอพรให้เดินทางปลอดภัย มีการจัดพิธีกรรมสำคัญเป็นประจำทุกปี เช่นการเปลี่ยนเครื่องทรงรูปปั้นปู่จอมนรินทร์และการบวงสรวงด้วยดนตรีและแคนวง ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อและวัฒนธรรมท้องถิ่นที่สืบทอดกันมา แม้จะไม่มีข้อมูลที่ระบุเจาะจงว่า คนส่วนใหญ่ไปขอพรเรื่องอะไร แต่จากความเชื่อในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ และความคุ้มครองที่เล่าขานกันมา คาดว่าผู้คนส่วนใหญ่จะไปขอพรให้เดินทางปลอดภัย การค้าขายเจริญรุ่งเรือง และขอความคุ้มครองจากปู่จอมนรินทร์ ความเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของปู่จอมนรินทร์มาจากเรื่องเล่าและประสบการณ์ของผู้คนในท้องถิ่น ที่เชื่อว่าท่านมีฤทธิ์เดชและสามารถปกปักรักษาผู้คนที่เคารพศรัทธาได้ เช่น มีเรื่องเล่าว่าผู้ที่ไม่เคารพและแสดงกิริยาไม่เหมาะสมกับศาลได้ประสบอุบัติเหตุทำให้ความเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของท่านยิ่งแข็งแกร่งขึ้น ก็จบลงแล้วนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ